สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ Kru Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ หลวงปู่มั่นบุกเมืองนรก ยมทูตตะคอกใส่จับผีก่อนเวลา พญามัจจุราชต้องกราบขอโทษท่านผู้ฟังครับ นี่คือรายการ Kru Channel เปิดตำนานกลับมาพบกันอีกครั้ง ในคราวนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาให้ฟังอีกเช่นเคย โดยเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง ที่น่าอัศจรรย์ก็เพราะพระอาจารย์ผู้มีอภิญญาในพระพุทธศาสนานั้น โดยปกติแล้ว ถ้ามีเหตุให้ตักเตือนท่านมักจะตักเตือนพระด้วยกันเวลาหลงหรือภูมิเทวดาชั้นล่างๆ ภูตผีปีศาจเป็นต้น แต่จะไม่ก้าวล่วงไปถึงชั้นพรหมโลกหรือผู้ที่อยู่ในยมโลกกันนัก เนื่องจาก สถานที่เหล่านี้ล้วนเป็นที่อยู่ของเทพในขั้นสูง ปฏิบัติหน้าที่กันอยู่หรือสถานที่ บางที่ก็ไม่อนุญาตให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปโดยเด็ดขาด เนื่องจากอาจเกิดอันตรายได้ หรืออาจไม่ได้กลับออกมาอีกเลยพระหลายท่าน จึงมองว่าเป็นเหตุที่เกินวิสัยหรือตบะแก่กล้า ยังไม่ถึงพอ พอที่จะไปเสี่ยง ถ้าเข้าไปได้ก็คงจะเป็นแค่การเที่ยวชม แต่ในคราวนี้พระอริยะผู้นี้ ท่านกลับกล้าตำหนิถึงเทพผู้ใหญ่ในยมโลก แสดงว่าท่านผู้นี้ย่อมไม่ธรรมดา ใช่แล้วครับ ท่านไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วก็มาถึงยอดพระอริยะผู้นั้น ซึ่งท่านนั้นก็เป็นพระอรหันต์ในภูมินี้แน่นอน พระอาจารย์ ผู้เป็นอาจารย์ของอาจารย์อีกทีหนึ่ง ท่านก็คือ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถ้าจะกล่าวถึงประวัติของหลวงปู่มั่นนั้นผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกๆท่านต้องเคยรับฟังเรื่องราวของท่านมากันหมดแล้วอย่างแน่นอน หลวงปู่มั่นท่านคือหลวงพ่อใหญ่ หรือบูรพาจารย์ของพระป่าสายกรรมฐานทั้งปวง หลวงพ่อสายพระป่าผู้ที่มีชื่อเสียงมีอภิญญา ที่ได้รับความนิยมนับถือ แทบจะทั้งหมดในยุคปัจจุบัน คือศิษย์สายของท่านกันทั้งนั้นเลย เหตุการณ์ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ชวนให้เคารพเลื่อมใส และก็นับถือในภูมิธรรมของหลวงปู่เป็นยิ่งนัก ที่ท่านอุตส่าห์ให้ความกรุณาเมตตากับสัมภเวสี ตัวน้อยๆผู้มีกรรมแต่ยังใช้เวลาบนโลกไม่หมด ไปตามกลับถึงยมโลก คราวหนึ่ง หลวงปู่มั่นออกจาริกไปกับพระป่าด้วยกันจำนวนหนึ่ง ออกเยี่ยมเยือนญาติโยมและก็ลูกศิษย์ลูกหาในพื้นที่อีสานตอนเหนือ และได้เลือกที่พำนักอยู่ที่วัดป่าเก่าๆวัดหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านนิมนต์ท่านให้พักอยู่บนกุฏิไม้ ส่วนพระลูกศิษย์ก็หาพื้นที่ปักกลดอยู่รอบๆ หลวงปู่ใช้กุฏิไม้หลังนั้นเป็นที่เจริญสติภาวนาหลายคืน จนคืนหนึ่ง จิตของหลวงปู่ได้สัมผัสถึงวิญญาณสัมภเวสีตนหนึ่ง จิตของสัมภเวสีตนนั้น ยังเป็นจิตที่เพิ่งตายใหม่ๆ ท่านเห็นว่ามาวนเวียนแถวนี้หลายคืนแล้ว จึงได้เรียกให้มาคุยด้วย วิญญาณปรากฏกายออกมา หลวงปู่ถามมาว่ามาจากไหน วิญญาณตนนั้นก็กราบท่าน มีหน้าตาเศร้าหมอง น้ำตาไหลอาบแก้มบอกว่า ตัวกระผมนี้รู้สึกเลื่อมใสและศรัทธาในตัวหลวงปู่มาก ตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะมาขอฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่ให้ได้ เที่ยวออกเสาะแสวงหาหลวงปู่มานานแสนนาน เมื่อทราบข่าวว่าหลวงปู่อยู่ที่นี่ จึงรีบเดินทางเพื่อจะมากราบท่าน แต่เหมือนมีกรรมยังไม่ได้ทำตามปณิธาน ระหว่างเดินทางก็ตายในป่าเสียก่อนด้วยไข้ป่า จึงต้องมาเป็นสัมภเวสีเช่นนี้ เมื่อหลวงปู่มั่นได้ฟังก็สัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่น และก็ศรัทธาอันแรงกล้าของวิญญาณตนนั้น ท่านจึงถามไปว่าตายมากี่วันแล้ว วิญญาณดวงนั้นก็ตอบว่าสามวันครับ วิญญาณตอบ งั้นโยมก็เหลือเวลาอีกเจ็ดวัน ก่อนที่เขาจะมารับตัวไป อาตมาจะสอนการภาวนาให้จงตั้งใจให้มากนะ เพราะเวลาของโยมเหลือน้อยเต็มทีแล้ว จงมาหาอาตมาในเวลานี้ของทุกๆวัน วิญญาณดีใจเป็นอย่างยิ่ง เขาก็เพียรมาหาหลวงปู่ทุกคืน ซึ่งหลวงปู่ก็สอนหลักธรรมและคำภาวนาให้แก่เขาทุกคืน จนเวลาล่วงเข้าคืนสุดท้าย หลวงปู่มั่นไม่เห็นเข้ามาหาท่านเหมือนเดิม จึงกำหนดจิตดู ก็เห็นว่าวิญญาณตนนั้นเพิ่งถูกยมทูตจับไป นำตัวไปนรกเสียแล้วอะไรกันหนอยังไม่ถึงเวลา ทำไมยมทูตขยันเสียจริง หลวงปู่ท่านจึงบอกลูกศิษย์ว่าวันนี้ท่านจะไม่ออกมาข้างนอก ถ้าเห็นท่านนั่งสมาธิไม่หายใจ ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวท่านก็กลับ หลวงปู่ท่านนั่งสมาธิถอดกายทิพย์ออกไปจากกุฏิ ไปถึงทางเข้ายมโลกท่านเข้าไปลึกๆหน่อย จึงได้สัมผัสได้ถึง ความกลิ่นและก็เสียงร้องระงม มันเป็นความรู้สึกของความทุกข์เหลือแสน ที่ไม่จบสิ้นเป็นเวลานานชั่วกับชั่วกรรม จากนรกขุมต่างๆที่คนไหนกำลังรับโทษอย่างหนัก จิตของหลวงปู่ล่องลอยไปถึงทางเดินลึกลับแห่งหนึ่ง มันเป็นทางเดินอันยาวไกลสุดลูกหูลูกตา ก็พบกับกลุ่มยมทูต ที่กำลังนำพาขบวนวิญญาณเดินไปเพื่อชำระความ วิญญาณทั้งหมดถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนหน้าตาเศร้าหมอง หลวงปู่เห็นชายคนนั้นอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เมื่อหลวงปู่เข้าไปใกล้ๆพวกยมทูตก็ยกอาวุธเข้ามาใกล้ หยุดก่อนสมณะรูปนี้เข้ามาทำไม ไม่มีธุระอะไรหรอกครับท่าน หลวงปู่ ยกมือชี้ไปทางสัมภเวสีตนนั้นแล้วพูดว่า อาตมามาที่นี่ก็เพื่อจะแจ้งเหตุให้ทราบว่า วิญญาณตนนี้ยังเหลือเวลาบนโลกมนุษย์อีกหนึ่งวัน ท่านอย่าเพิ่งเอาเขาไปได้หรือไม่ พวกยมทูตทำหน้าขึงขังจริงจังและตะคอกออกมาว่าออกไปออกไป มาทางไหนกลับไปทางนั้นเดี๋ยวนี้ หลวงปู่ตอบกลับไปว่า อาตมาไม่ไป เรายมทูตมีสีหน้าเหี้ยมดุดันมากขึ้น เอาอาวุธออกมาเดินเข้าหาหลวงปู่ ทำท่าจะฟันหลวงปู่ แล้วมีเสียงขึ้นว่าหยุดก่อน ทันใดนั้นแผ่นดินในยมโลกก็สั่นไหวอย่างรุนแรง จนเสียงวิญญาณที่กรีดร้องดังระงมเงียบกริบ เกิดประกายลำแสงเหมือนฟ้าผ่าเป็นสิบสิบครั้ง ปรากฏเป็นพญายมราชตาดุดันน่ากลัว ภายในดวงตามีอำนาจ เข้ามาหาหลวงปู่มั่นพร้อมกับกราบที่เท้าแล้วถามว่ามีเหตุอันใด ถึงกับต้องมาถึงยมโลกครับ หลวงปู่มั่นตอบว่าอาตมาต้องการมาตามท่านผู้นี้ ซึ่งเขายังตั้งจิตภาวนาอยู่และยังเหลือเวลาอยู่บนโลก อีกหนึ่งวันท่านจับเขามาก่อนให้เขาได้ภาวนาได้ครบกำหนดก่อนได้ไหม ท่านพญายมราช แต่วันเดียวเองนะครับ หลวงปู่มั่นก็บอกว่าวันเดียวนั่นแหละ แต่แค่วันเดียวปีเดียวหรืออึดใจเดียว ก็ยังอยู่ในช่วงของภาวนาท่านคงลืมไปแล้วนะสิว่า เวลาแค่หนึ่งวันในยมโลกก็แทบจะเป็นเวลานานชั่วกัปชั่วกัลป์ของโลกมนุษย์แล้ว ท่านรู้หรือไม่ว่าพระพุทธองค์ท่านบำเพ็ญบารมีมาหลายสิบปี แต่ในชั่วอึดใจเดียวเท่านั้นที่จิตของพระองค์ วิ่งไปสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ฉะนั้นแล้วอย่าได้ดูถูกอำนาจของเวลา จะให้เวลาเหลือน้อยแค่ไหนก็ตาม ก็ยังมีเวลาอยู่ ก็ควรให้เขาไม่ใช่หรือ ท่านเป็นผู้ใหญ่ในที่นี้ จิตที่เป็นธรรม จงลองตรองดูนะ เมื่อท่านพญายมราชได้ฟังจึงยกมือไหว้หลวงปู่ ตอนเข้าไปถามความของท่านพญายมราช ได้ใจความว่า วิญญาณนี้ถูกจับมัดรวมมากับกลุ่มผีเล่ร่อน บังเอิญว่าเป็นทางผ่านของป่า ของเขาพอดี จึงโดนจับมาด้วย แล้วท่านพิจารณาว่าวิญญาณนี้มีกรรมก็จริง แต่มีจิตใจดีอยู่มาก ไม่นานจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีก เมื่อกลับมาโลกมนุษย์ก็ให้ภาวนาทันทีเป็นเวลาหนึ่งวัน แล้วก็สอนวิญญาณนั้นทั้งหมดเต็มความรู้ของท่าน ท่านกำชับว่า จงมาเร่งความเพียรใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุด ถึงไม่ทันการได้บรรลุผลในชาตินี้ แต่ผลการปฏิบัติจะติดตัวตามตัวเจ้าไปทุกภพทุกชาติ ไม่สำเร็จชาตินี้ก็สำเร็จชาติหน้า วิญญาณนั้นจดจำทุกถ้อยคำที่หลวงปู่สอนด้วยความตั้งใจ ยมทูตได้มารับตัววิญญาณนั้นไป วิญญาณนั้นก้มลงกราบแล้วปรารถนาตัว ขอรับใช้หลวงปู่ไปทุกภพทุกชาติ และวิญญาณนั้นก็สลายหายไป น่าเสียดายอย่างยิ่ง ที่วิญญาณที่มีจิตแน่วแน่นี้ ช่างมีเวลาน้อยเหลือเกิน เขาเที่ยวเพียรตามหาหลวงปู่เป็นเวลาหลายสิบปีกว่าจะได้เจอ กับมีกรรมต้องตายเสียก่อน จึงได้เจอหลวงปู่เพียงเจ็ดวันเท่านั้น แต่เป็นเจ็ดวันที่มีค่า ทำให้หลวงปู่ต้องไปตามมาจากยมโลกแม้แต่วันเดียว ถึงเป็นอุทาหรณ์ที่ดียิ่ง อยากทำอะไรไม่ยอมทำ เมื่อหมดเวลาแล้วต้องเสียใจที่ใช้ชีวิตอย่างไม่คุ้มค่า ชีวิตนี้น้อยนัก อีกไม่นานพวกท่านก็ต้องตาย จงใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าที่สุดเถิด สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ